ก็บอกกันที่กับมึงเป็นนักข่าวก็ไปหาข่าวกับกูอาชีพมึงกับกูก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยข่าวออกปุ๊บเนี่ยถามว่าข่าวช่องคุณน่ะดังนะ
อืม
แต่ว่าชิบหายเลยศาลก็ไม่เชื่อถือตำรวจแล้วประชาชนก็ไม่เชื่อถือแล้วแล้วถามว่าไปไล่มันออกหมดได้ไหมไอ้ตำรวจ สองแสนสามหมื่น คนเนี่ยไม่ได้ก็ยังต้องให้มันทำงานไงถ้าสืบไปแล้วนักข่าวคนนี้ไปบอกว่าผมให้ตังค์คุณแล้วนะห้าพันแล้วคุณลบไอ้นักข่าวคนนี้จะติดคุกด้วยเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆหรอกแล้วพอตำรวจเรียกนักข่าวไปนักข่าวก็ไม่ยอมไปถามว่าใครได้กล้องก่อนนักข่าวได้กล้องก่อนไหมผมว่าถ้าตำรวจแม่นได้กล้องก่อนและรู้ก่อนเนี่ยมันไม่จับตาเปียกหรอก
อืม เอ่อ ตัวบิ๊กโจ๊กเองท่านก็ออกมายอมรับแล้วว่ามีตำรวจเนี่ยข่มขู่ให้คุณลุงเนี่ยรับสารภาพ
ไม่ผมบอกแล้วเมื่อกี้ท่านบิ๊กโจ๊กก็เข้ามาในรายการท่านสุรเชษฐ์นะบอกว่าต้องยอมรับความจริงถ้าเป็นผมเป็นผู้บังคับบัญชาผมบอกว่ากรณีเหตุการณ์ที่อรัญเนี่ยต้องขอโทษประชาชนด้วย
ค่ะ อืม
ข้อเท็จจริงตำรวจแม่นตั้งใจทำงานและร้อนรนเกินไปเลยไปจับผิดตัวและลูกน้องผมเนี่ยมันก็ผิดหรือชั่วก็ไม่รู้
ค่ะ
ไปเค้นหรือไปหลอกหรือไปให้คำมั่นสัญญากับตาเปียกก็ไม่รู้แต่ตอนนี้จับคนร้ายตัวจริงได้แล้วเป็นเด็กเยาวชนเป็นลูกตำรวจส่วนตำรวจที่เป็นผู้บังคับบัญเป็นพ่อแม่เขาเนี่ย
จ้ะ
ถึงเขาจะไม่ผิดแต่เพื่อลดไม่ให้ลูกเขามีบารมีผมจำเป็นต้องย้ายไม่ได้กลั่นแกล้งลูกน้องนะผมจำเป็นต้องย้ายส่วนใครที่ไปขู่หรือให้คำมั่นหรือไปหลอกตาเปียกก็ต้องลงโทษไปมันก็จบแค่นี้
อืม ค่ะ อืม แต่ถุงวาทะถุงดำเอามาหลอกหลอนประชาชนชาวบ้านแบบนี้มันก็ทำลายความน่าเชื่อถือของกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
มันเดี๋ยวนี้นะมันไม่ใช่ยุคผมนะยุคผมไม่มีโทรศัพท์ไม่มีกล้องวงจรปิดนะ
ค่ะ
ผมยังไม่ต้องใช้ถุงดำเลย
อืม
แค่มองตามึงจะโกหกกูไม่โกหกเนี่ยรู้แหละและอย่างตาเปียกเนี่ยไม่ต้องหรอกบอกเปียกเรื่องจริงเป็นไงวะเดี๋ยวกูให้เหล้าขวดหนึ่งสมมติบอกให้เหล้าขวดตาเปียกมือไม้สั่นแล้วเพราะมันอยากแดกเหล้า
ค่ะ ค่ะ
มันบอกผมไม่ได้ฆ่าบอกไม่ได้ฆ่าก็ไม่ได้เหล้า
ค่ะ
มันจะบอกผมฆ่าเองเพราะมันอยากได้เหล้ากิน
อืม
ไม่มีความจำเป็นต้องเอาถุงดำหรือไปขู่มันเลยมาเนี่ยนะเออ
อืม
ตาเปียกเนี่ยไม่ต้องไปปิดสื่อมวลชนแล้ว
ค่ะ
ปล่อยให้ตาเปียกยืนเลยวันละสามชั่วโมงใครจะสัมภาษณ์ก็เก็บเงินให้ตาเปียกคนละร้อย
อืม
พูดไปพูดมาเดี๋ยวชาวบ้านเขารู้เองว่าไอ้นี่พูดไม่อยู่กับล่องกับลอย
ค่ะ
จะไปปิดทำไมถ้ายิ่งปิดคนยิ่งอยากรู้ถ้าเป็นผมนะตาเปียกมานี่เลยยืนแม่หน้าเสาธงเนี่ยให้สื่อมวลชนถามเลยถามเดี๋ยวแม่งก็งงหนูถามผมเนี่ยยังงงเลยแล้วตาเปียกเนี่ยกูว่ามันปัญญาไม่ดีกว่าผมหรอก
อืม
พูดไปพูดมาเนี่ยเดี๋ยวก็บอกชื่ออะไร <laughs> โอ้ผมชื่อเดี๋ยวมันก็บอกและข่าวออกไปชาวบ้านเขารู้เองว่าตาเปียกเนี่ยนักข่าวถามนำเขาหน่อยก็ไปตามนักข่าว
ค่ะ อืม
แล้วเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกความน่าเชื่อถือตาเปียกก็จะหมดไปเองอะ
อืม
แต่ตอนนี้หมอเขารับเป็นคนไข้โรงพยาบาลศรีธัญญาแล้ว
ค่ะ
เพราะเขา เขาไม่เต็มไงเขาไม่เต็ม
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
กับวีรกรรมของเด็กเนี่ยค่ะ ตอนนี้ตัวของท่านเรวัชเองอยากจะฝากยังไงถึงเด็กๆกลุ่มนี้ที่ยังคงอาละวาดกันอยู่แม้ว่าแกนนำห้าคนจะโดนจับไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ใช่หรอกเด็กไอ้หนูเอ้ยมึงก็เชื่อฟังพ่อแม่มั่งพ่อแม่สอนมึงก็จะหงุดหงิดรำคาญ แล้วเวลามึงหมดอนาคตเนี่ย ไอ้ตอนเนี้ยเด็กเนี่ยหมดอนาคตนะ ส่งสถานพินิจแม้จะเด็กกลับไปในชุมชนเนี่ย ป้าบัวผันเขาไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอกนะ
อืม
แล้วพ่อมึงที่จะคุ้มกะลาหัวก็โดนย้ายไปแล้ว มึงไม่คิดเหรือว่าญาติป้าบัวผันหรือคนที่เขารักป้าบัวผันจะกระทืบมึงมั่ง
อืม อืม
นะครับมันต้องคิดอย่างนี้ลูกนะคนเรามันเกได้ผมเกมาก่อนไงก็พูดได้
ค่ะ
ผมก็มีวีรกรรมมาตั้งแต่อายุสิบสองเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ย พูดเนี่ยผมรู้ว่าคนมันกลับตัวกลับใจได้เด็กมันก็คือเด็กแต่ผมไม่ได้เป็นก้าวร้าวไอ้กระจอกไปรังแกคนบ้า
ค่ะ แบบนี้เรียกอะไรแบบนี้เรียกอะไร แบบนี้เรียกอะไร
นะ
เยาวชนกลุ่มนี้เราเรียกว่าอะไร
เด็กเหี้ย
อืม
คืออย่างเงี้ยไม่ได้ผม ผมมีเหตุเนี่ยเพราะเขามากระทืบผม
ค่ะ
ผมถึงสู้เขาจะมายิงผมผมถึงสู้ทุกครั้งจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่นี่มันรวมฝูงรวมถ้าไปคนเดียวหงอง ไอ้พวกนี้นะ มันต้องรวมฝูง ถ้าไปคนเดียวไม่กล้า
อืม
เพราะนั้นหลักยุทธศาสตร์คืออย่าให้มันรวมกลุ่ม ถ้ามึงขับรถมาคนเดียวไปโรงเรียนก็ไม่ตรวจ
อืม ค่ะ
แต่ถ้ารวมกลุ่มรวมฝูงตรวจ
อืม
จับทุกข้อหา จับทุกข้อหาแล้ว แล้วสื่อมวลชนเนี่ยจะเป็นประโยชน์ เฮ้ยวันนี้จะไปจับเด็กตรงนี้นะช่องไหนจะไปเนี่ยมันหลายช่องหมดเนี่ยแม่เป็นสิบช่องเนี่ยไปดูไหมพอมันบอกผมลูกตำรวจแม่นออกสื่อเลย
อืม อืม
ต้องใช้สื่อให้เป็นประโยชน์กับการทำงานของตำรวจ
ค่ะ
อย่าไปรังเกียจสื่อเลยนะครับ
อืม
ผมจะกลับบ้านคุณก็มาดักสัมภาษณ์เงี้ยมาเนี่ยนะฮะถามว่า
อย่ารังเกียจสื่อ
แต่ผมมองว่ามันจะได้แพร่ข่าววันนี้ไปไงประเด็นที่ผมแนะนำให้กับตำรวจทั่วประเทศปฏิบัติเนี่ยว่าจะทำยังไง
ค่ะ อืม
มันมีปัญหาไงตำรวจงานอื่นแม่งก็เยอะอยู่แล้วเฉพาะผู้บังคับบัญชาเรียกประชุม conference เนี่ย มันก็ต้องไม่ต้องทำมาหาแดกกันแล้ว
อืม
คนโน้นเรียกสั่งคนนี้นายมันเยอะไง นายมันเยอะไง บอกเขาไปว่าถ้ามีเหตุวัยรุ่นตีกันเนี่ย ผมถือว่าท่านผู้บังคับบัญชา ไม่มีฝีมือนะ
อืม
มึงไม่เหมาะจะเป็นผู้กำกับที่นี่แล้วนะ
จ้ะ
ผมจะเอาคนมาแทนคุณทันทีวันรุ่งขึ้น
อืม
รับรองจะไม่มีเด็กออกมาเลย
ค่ะ
นะครับถามว่าไปขู่ลูกน้องอย่างนี้ไหมไม่ได้ขู่หรอกนะฮะไม่ได้ขู่อ่ะ
ค่ะ อืม
ขอขอย้อนคดีสยามนหน่อยได้ไหมครับท่านนพลเล่าให้ฟังห้น่อยว่าคล้ายกันไหม
โอ ยาวอะสิ
คล้ายคล้ายคล้ายกับอ่าจับผิดตัวเหมือนตอนนี้ไหม
อ่ะ ใช่
อืม
คดีสยามนก็จับผิดตัวคดีใหญ่ เมื่อกันยา สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับเป็นคดีใหญ่สื่อมวลชนทั่วประเทศตาม สี่สิบเก้า วันต่อเนื่องไปไหนก็ผมไปไหนไม่ได้มีนักข่าวตามอย่างเงี้ยเป็นกลุ่มเป็นฝูงเงี้ย ก็เขาเก็บพยานหลักฐานได้ ในรถที่เกิดเหตุเก็บลายพิมพ์นิ้วมือแฝงได้ ปรากฏว่าไปได้ลายพิมพ์นิ้วมือแฝงชัดเจนมากถึงสิบสามจุด การสืบสวนผมตอนนั้นก็พุ่ง รู้แล้วว่าคนจ้างวานคือคุณหมอเนี่ย ไปจ้างไอ้ไอ้แผ่วไอ้สิบตัวเอกแผ่ว นะครับและประจักษ์พยานประจักษ์พยานคือ หนูอิงอิงอายุสามขวบกว่า
อืม
ดูรูปไอ้แผ่วก็ชี้ว่าเป็นไอ้แผ่วที่ฆ่ามาม้าเขา
ค่ะ
นะครับนี่ได้ประจักษ์พยานแล้ว ซึ่งพนักงานสอบสวนเวลานั้นมองว่าเป็นพยานบริสุทธิ์เพราะเป็นเด็กไร้เดียงสา
อืม
แล้ว ตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ ลายพิมพ์นิ้วมือแฝงตรงกับไอ้แผ่วสิบสามจุด
อ๋อ
ซึ่งสิบจุดเนี่ยเขาประหารชีวิตมาตั้งเป็นนมนานแล้ว
ค่ะ
นี่ตรงสิบสามจุดเขาเลยจับไอ้แผ่ว แต่ผมเนี่ยด้วยความเป็นนักสืบเนี่ยก็เลยไปถามไอ้แผ่ว
อืม
ตอนเกิดเหตุวันเกิดเหตุเนี่ยมึงอยู่ไหนวะมันบอกผมกินเหล้าอยู่ที่ค่ายตชดที่ประจวบครับ
อืม ค่ะ
ผมก็ให้มันเขียนแผนที่ว่าไหนมึงใครกินตรงไหนนั่งตรงไหนซื้อเหล้าอะไรมีกับแก้มอะไรบ้างมีใครนั่งกินบ้าง ผมก็ไปที่จุดที่มันกินเหล้า มันก็ตรงที่ไอ้แผ่วเล่าตรวจลายพิมพ์นิ้วมือก็ตรงไอ้คนที่มันอ้างว่าไปกินด้วยกับมันก็ตรวจลายพิมพ์นิ้วมือตรงหมดผมก็มาบอกผู้บังคับบัญชาว่าท่านที่เราจับไอ้แผ่วนี้ผิดตัวนะ
อืม
เพราะไอ้แผ่วมันอยู่ที่โน่น โอ้โหรถทัวร์ลงผมเลยไอ้เรวัชรับสินบนสิบล้านจากหมอบัณฑิตดิ ถึงมาบิดคดีอย่างนี้
อืม
และเขาถามผมว่าคนร้ายตัวจริงเป็นใครไม่รู้แต่ไม่ใช่ไอ้แผ่ว
อืม
เราต้องสั่งไม่ฟ้องครับเขาก็บอกไม่ได้จับไปแล้วนี่มันเสีย
ค่ะ
ผมว่าถ้าจับไอ้แผ่วยิ่งเสียหมา เราถือหลักนักกฎหมายนะปล่อยคนผิดสิบคนดีกว่าไปจับคนบริสุทธิ์
เหมือนลุงเปี๊ยกเนี่ยเหรอ
คนเดียว
เหมือนลุงเปี๊ยกเนี่ยใช่ไหม
ป้าบัวผันตาย ถ้าจับไม่ได้เขาไม่ได้ลดเงินเดือนผมเขาไม่ได้ลดขั้นผมเขาไม่ได้ย้ายผมเพราะไม่ใช่สสโดนฆ่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วจะไปจับคนผิดทำไม
ท่าน อืม ท่านผบเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วก็ขอโทษกับประชาชนแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือไม่ปกป้องลูกน้อง
ใช่ ใช่
ในมุมมองของท่านเนี่ยค่ะ อยากจะแสดงความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างที่ผู้บริหารสูงสุดก็ออกมาขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนี้
ไม่ถูกต้องผบ.ทำถูกต้องแล้ว
ค่ะ
นะครับทั้งผบ.ท่านต่อศักดิ์สุขวิมลกับท่าน สุรเชษฐ์หักพานเนี่ย ถูกต้อง
อืม
ประชาชนไม่ได้โง่
ค่ะ
ว่าโถเขาจบปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีกันเยอะแยะหมดเขาใช้ดุลพินิจได้
อืม
อะไรผิดก็ต้องบอกว่าผิด
ค่ะ
ถามว่าผบ.ท่านจะไปคุมได้ไงตำรวจ สองแสนสามหมื่น คน
อืม
เหตุที่มันเกิดเนี่ยอาจจะมีตำรวจแค่คนสองคนไปชักนำเหมือนเราอยู่ในฝูงนักข่าวเนี่ยแล้วบอกว่าเฮ้ยใครเป็นคนขว้างก้อนหินวะ
ค่ะ อืม
เราก็บอกนี่นี่ไอ้คนนี้ไงที่มีเป็ดอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะฮะเนี่ยเนี่ยไอ้นี่เป็ดเราดูว่าไอ้เหี้ยบ้าบ้าบ้าอยู่นะเนี่ยมาเนี่ย
ค่ะ เออ ค่ะ
แล้วมันก็เสือกรับว่าผมขว้างเองครับ
ค่ะ
ทุกคนก็ลงความเห็นหมดว่า
อืม
ขว้างเป็ดความผิดอยู่ที่ไอ้คนชักนำคนเดียว
ค่ะ
มันทำให้เรือเสีย
ค่ะ
ตัวผู้กำกับก็ไม่ทันเกมลูกน้องมันก็เรียบร้อยเป็นคนดีอ่ะ
อืม แต่มันจะมันจะเพียงพอสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ไหมคะ
ต้องใช้เวลานะ
อืม
ต้องใช้เวลาและผู้บังคับบัญชาเนี่ยต้องเด็ดขาดลูกน้องผิดเนี่ยอย่าไปกลัวตำรวจเกลียด บอกกับท่านสุเชษฐ์ไปแล้วว่าอย่าไปกลัวตำรวจเกลียด ถ้าผมร่างกายผมมันเป็นมะเร็งที่นิ้วก้อยผมก็จำเป็นต้องตัดนิ้วก้อยทิ้ง
อืม
นะครับผมเองเป็นตำรวจ มาทั้งชีวิต
ค่ะ
ครอบครัวก็เป็นตำรวจทั้งหมดลูกเต้าก็เป็นตำรวจหมด แต่ถ้าเกิดว่าอะไรมันผิดแล้วเรายังไปปกป้องมันจะทำให้เหม็นหมดเลย
อืม
จะทำให้เหม็นหมดเลยพอประชาชนไม่มีความเชื่อมั่นศรัทธาเราแล้วเนี่ย มันจบแล้วเราเดินไม่ได้แล้วและที่ร้ายแรงกว่านั้นเนี่ยไม่ใช่ประชาชนไม่เชื่อมั่นเรานะ
ค่ะ
ศาลไม่เชื่อมั่นตำรวจอีก เฮ้ยคุณมาหลอกผมไม่หาเอาแพะมาให้ผมออกหมายจับ
อ๋อ
และออกหมายฝากขังไปเนี่ย ผมคิดว่าศาลท่านก็ไม่สบายใจ
ค่ะ ท่านคะ
ตรงนี้ต้องแก้ไข
เราไม่ควรแค่ให้ออกไหมคะ ควรจะถึงขั้นมาตรการไล่ออกให้หมดเลยไหมคะตำรวจแบบนี้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ควรไหม
ต้องดำเนินคดีทางกฎหมายด้วยไง ต้องติดคุกด้วยนะ ไอ้ออกเนี่ยมันพื้นฐานอยู่แล้วถ้าทำผิดเนี่ยถูกออกเนี่ยแต่ว่าเรื่องจะพิจารณาว่า พอผมสอบผมสอบไปพบว่า มีการเอาถุงไปคุมเขาจริง
ค่ะ
ผมต้องส่งปปทแหละปปทจะเป็นพนักงานสอบสวนแทนผมแหละที่จะสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องไปที่อัยการและชี้มูลทางวินัยตัดอำนาจผมไปแล้วตัดอำนาจตำรวจไปแล้วถ้าพบพบมูลความผิดทางอาญานะต้องรีบส่งภายในสามสิบวันไง
ซึ่งการไล่ออกก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งเมื่อผลออกมาแล้วในว่า
ไล่ออกนี่มันแน่นอนอยู่แล้วส่วนจะติดคุกไม่ติดคุกเนี่ยปปทต้องสรุปสำนวนให้อัยการอัยการต้องฟ้องศาล
ค่ะ
ศาลจะพิจารณาลงโทษ ว่าขั้นตอนมันถึงขนาดไหนก็ไม่รู้ตาเปียกบอกว่าเอาไปคุมหรือเขาล้อเล่นอะไรเพราะตาเปียกให้การไม่อยู่กับร่องกับรอยเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวบอกว่าคุมเดี๋ยวก็บอกว่านั่นพอใครมาสะกิดหน่อยก็บอกว่าไม่มีอะไรเงี้ยมันยังอยู่ใต้ control ของคนอื่นอยู่ไง
ค่ะ
นะฮะมันอยู่ที่ศาลท่านจะตัดสินเราไป ไป ไปทายไม่ได้อะนะฮะ
ค่ะ
มองว่าหลังจากนี้ควร
อ่ามองว่ายังไงบ้างอะครับที่นักข่าวเป็นคนเอา
ถามทีละคน
มาเปิด เอาคลิปมาเปิด ถ้านักข่าวไม่เป็นคนเอามาเปิดอย่างเงี้ยคิดว่ามันจะ
ไม่ใช่นักข่าวเนี่ยโดยสัญชาตญาณนักข่าวเนี่ยมันก็ต้องหาข่าวเด็ดแล้ว เองก็อยากได้รางวัลพูลิเซอร์ใช่ไหมเออ เขาก็ต้องกระเสือกกระสนนะครับ กระเสือกกระสน ว่าจะได้ข่าวตรงไหนเขาก็รู้ว่ายายป้าเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้และศพอยู่จุดนี้มันก็ไล่เส้นทางนักข่าวก็เป็นคนในพื้นที่มีกล้องตรงไหน
อืม
อาจจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีตำรวจไปขอชาวบ้านอาจจะไม่ให้เพราะไม่อยากยุ่งไปเป็นพยาน นอกจากให้กล้องแล้วเดี๋ยวต้องเอาผมไปสอบด้วยเป็นพยาน
อืม
ไปขึ้นศาลก็ต้องไปเขาก็ไม่อยากให้กล้องกับตำรวจแต่นักข่าวไปขอเนี่ย
ใช่ใช่ไหม
แถมเอาตังค์ไปให้อีก
โอ้ย
สี่พันห้าพันเนี่ย
ไปรู้มาจากไหนเนี่ย
รู้สิ
บ้าจริงเชียว
อ่ะใช่ไหมเออแต่ว่าไอ้หนูหนูเป็นนักข่าวเนี่ย อ่าหนูจะส่งเนี่ยก็บอกตำรวจก่อนว่าพี่เจอแล้วนะไอ้เด็กที่ไปฆ่าเนี่ยมันน่าจะเป็นเด็กพวกนี้นะ
ค่ะ
แต่ถ้าไอ้อย่างเงี้ยช่วยงานทางราชการด้วยไอ้ตำรวจจะรู้ตัวแล้วว่าจับผิด
อืม
แต่คุณไม่บอกเลยคุณปิดเงียบแล้วไปเอาข่าวออกเนี่ย ถามว่า ข่าวดี เด่นแต่ว่าสังคมมันเสียไง
อืม
สังคมมันเสียพอไปจะได้กล้องตัวนี้ ก็ไม่มี เสือกเสือก
รู้แล้วรู้แล้วว่าฆาตกรเป็นใครแต่ทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ก็บอกกันที่กับมึงเป็นนักข่าวก็ไปหาข่าวกับกูอาชีพมึงกับกูก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันเนี่ย
อืม
นะครับ ผมจะอาศัยน้องๆนักข่าวเนี่ยช่วยงานผมเฮ้ยพี่ไม่มีเวลาเว้ยเดี๋ยวนายแม่เรียกประชุมจะไปก็ไม่ได้
เออ
ถนนเส้นนี้น้องไล่กล้องให้พี่หน่อยได้ไหมเพราะคุณมีความชำนาญเรื่องกล้องคุณไปเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้มีอะไรก็บอกพี่เรวัชได้ตรงนี้แล้วนะ
เออเออเออ
เองก็บอกพี่หนูจะส่งแล้วนะเพราะเดี๋ยวไม่ทันช่องอื่นเอาเลย
เออ ค่ะ
เราจะได้ รู้ไอ้ตัวผู้กำกับจะได้รู้ว่าจับผิดตัว
ค่ะ
แต่นี่ตัวผู้กำกับไม่รู้ไง
อืม
ก็ไปบอกกับศาลว่าตาเปียกรับสารภาพแล้วไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วพอข่าวออกปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าข่าว ช่องคุณน่ะดังนะ
อืม
แต่ว่าชิบหายเลยศาลก็ไม่เชื่อถือตำรวจแล้วประชาชนก็ไม่เชื่อถือแล้วแล้วถามว่าไปไล่มันออกหมดได้ไหมไอ้ตำรวจสองแสนสามหมื่นคนเนี่ยไม่ได้ก็ยังต้องให้มันทำงานไง
อืม
นะครับผมเข้าใจนักข่าวว่าจำเป็นต้องส่งภาพด่วนอะไรอยากได้อะไรแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าสืบไปแล้วนักข่าวคนนี้ไปบอกว่า ผมให้ตังค์คุณแล้วนะห้าพันแล้วคุณลบไอ้นักข่าวคนนี้จะติดคุกด้วย
สั่งให้ปิดปากติดคุกไหม
ไม่ไม่ไม่นั่นนะ
เออแบบอย่าบอกใครนะว่ามีการ์ดยังมีซิม
ไม่ไม่เป็นไรไอ้ไอ้อย่างนั้นก็ว่าไปแต่ว่า สมมติกล้องอันเนี้ยมันเป็นพยานหลักฐานตำรวจก็ไปถามแล้วปรากฏว่าตำรวจบอกว่าอ๋อฉันให้นักข่าวไปแล้วเขาให้เบี้ยเลี้ยงฉันห้าพัน
อ่า
แล้วเขาบอกให้ลบคลิปไปแล้วมันเป็นพยานหลักฐาน
ใน
อันเนี้ยนะ
อืม
เดี๋ยวพอเดี๋ยวเป็นเรื่องต่อจากนี้อีกเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆหรอกพอตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานักข่าวว่า
อ๋อ
คุณไปสั่งเจ้าของบ้านให้เขาลบคลิปได้ยังไง
อ๋อ
ในเมื่อมันเป็นพยานที่จะจับกุมผู้กระทำความผิด
ค่ะ
ผมยังไม่รู้นะ
อา
ฝันเอาว่าเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
นะครับ
โอเค
แล้วพอตำรวจเรียกนักข่าวไปนักข่าวก็ไม่ยอมไป
อา
นักข่าวก็
ออกหมายเรียก
นักข่าวก็ไม่ยอมไปเขามีหมายเรียกไปแล้วมั้ง
ค่ะ
ผมถามจากผู้บังคับบัญชานะท่านผู้จัดการเนี่ย
ค่ะ
ก็บอกอย่างเงี้ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้นะ
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าใครได้กล้องก่อนนักข่าวได้กล้องก่อนไหมผมว่าถ้าตำรวจแม่นได้กล้องก่อนและรู้ก่อนเนี่ยมันไม่จับตาเปี๊ยกหรอก
อืม
ก็คงจะรู้ที่หลังอะ
ค่ะ
รู้ที่หลังอะนะครับ